บรรยากาศตลาดนัดบ้านเทื่อมวันที่สิบเอ็ดนะพี่น้องสิบเอ็ด เช้าๆอากาศเย็นๆ อ่ะครับสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียง วันนี้มาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภุสุคนวันนี้ผมอยู่พิกัดตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้อง มาเช็คราคา กล้วยตลาดกล้วยให้พ่อแม่พี่น้อง อ่ารับชมช่วงนี้เนาะว่าราคากล้วยมันจะอยู่ราคาใดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาเมื่อนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพี่น้องสิบเอ็ด อ่าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าพิกัดก็คือตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมอ่าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้มาพาพี่น้องเกษตรกร หรือ เอฟ ซี ทุกคนน่ะมาเช็คราคาเบิ่งว่าราคาสิส่ำใดเนาะไปเบิ่งนำกันว่าอ่าจะมีกล้วยแบบใดแน่อ่ากล้วยเนื้อกล้วยงามหรือกล้วยแบบใดเนาะพี่น้องเนาะราคาสิอยู่ อ่าแบบใดถ้าพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ก็โอเคผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ถ้าอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับสายมาคลิกสายอ่ามากระดิ่งนะครับอ่าสายละร้อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มา สาย พร้อมมาคลิกพร้อมก็สองร้อยห้าสิบ เพื่อไปค่าน้ำมูกน้ำมันมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ละในแต่ละอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าซอยๆกันไปโอเคครับผมไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ โอเคครับผม อ่ะพี่น้องมาเบิ่งตัวแรกพี่น้องมื้อนี้เปิดหัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมวันที่สิบเอ็ดนะพี่น้อง มาเบิ่งสาวเผือกเนาะ โอ้สาวเผือกตัวนี้อายุหลายปานใดพี่
ได้สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือน
ครับ
อืม ความสูงมันหลายปานใดครับตอน
ร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสองสาวเผือกพี่น้องตัวแรกเลยมันพามาเบิ่งงามๆเลย ตัวแรกพี่น้องของช่องตระกูลกอพอเพียงพามาเบิ่งราคากล้วยมันนี่ที่ขยับขึ้นขยับลงซ้ำใดก็มาเบิ่งกัน ตัวนี้ฟันน้ำนมอยู่บ่พี่
แม่นครับพ่อน้ำนม
ฟันน้ำนมอยู่
ครับ เปิดไว้แสนเอ็ดไหมพ่อ
สูงร้อยเท่าไรก็ร้อย
ร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสอง เดือนนี้เรามีกรอบบ่
เป็นร้านแก้วฟ้าครับ
หลานเนาะ
ครับ
สายของแก้วฟ้าแล้วพี่น้องนะครับนี่ครับ
ครับ
ขึงใส่หมู่อยู่บ่เซาแท้
นะครับ
หู้ก็ยังได้เหรอพ่อ
พี่น้อง นะครับ
ก็ฮู้อยู่แต่ว่าหน้าท่าทางมันขึง
ครับ
<laughs> ฟันก็เจอกูละ <laughs>
<laughs>
สูงร้อยสามสิบสามอายุสิบสิบเท่าไรก็
หูครับพวก สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องนะครับ ลำชิงดีอยู่หางก็ดีพี่น้องเขาหางดีอยู่ ท้ายกับ เปิดดีอยู่พี่น้องมัน ท้ายเพิ่นดีเลยพี่น้อง หางเพิ่น ข้อเขาเขาข้อดีช่วยตัวนี้
นี่ครับ
ค่าเพิ่นรายมันไหนพี่
เปิดไว้แสนเอ็ดครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ต่อรองไหนบ่นี่
ต่อได้ครับ
ต่อรองไหนคือก่อนเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ครับ
สายแก้วฟ้าเด้อพี่น้องของพี่เพิ่น ขอเบอร์โทรนะพี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามสี่
สองสามสี่
เก้าเก้าหกแปดครับ
เก้าเก้าหกแปด
ครับ
คุณพี่ยังฮะ
ห้อยยุทธครับ
พี่ยุทธ
ครับ
อ่าโทรสอบถามโอ้ยเฮาอยู่ไสนี่ครับตอนนี้
อยู่หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูเด้อพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดอยากไปเบิ่งตัวจริงก็โทรหาพี่เพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งตัวจริงเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้แม่สาวนะครับสถานะ
ครับ
ตอนนี้ก็
ท้องว่างครับ
เป็นสาวอยู่
เป็นแม่สาวครับ
สาวกำลังสิใกล้ผสมเวลาอีก
ครับ
สองปีก็จะผสมเลยเนาะประมาณนี้โอเคครับผม
ครับ ครับ
อ่ามาเบิ่งตัวที่สองครับแม่ แม่ผสมเรียบร้อยแล้วว่าท่านตัวนี้ ผสมเก่าเจริญในท้องว่าท่านสูงไรมาได้นี่ ร้อยสามสิบอัพอยู่ดอกพี่น้องน่าจะร้อยสามสิบสามแหละพี่น้องประมาณนี้ผมเบิ่งแล้ว เพราะว่ามันมันเพียงน่องผมนะพี่น้องผมน่องผมก็ร้อยสามสิบสองสามสิบสามเนี่ยครับผมยืนเพียงน่องผมนี่แหละ แม่นี่เขาเปิดดีตาแต้ม ตัวแผ่นหลังพี่น้อง ผสมเขาเจริญไปในท้องแล้วจักจักเดือนแล้ว
บ้านนี่แม่
โอ้เขาจะผสม เพิ่งผสมนะพี่น้องเพิ่งผสมรอบพันรอบนะพี่น้อง สูงร้อยประมาณร้อยสามสิบสามสามสิบสี่นี่แหละพี่น้องลำโตดีเลยนะครับลำโตพวกไงเลยนะ นี่ครับดากเพิ่น แผ่นหลังเพิ่น โอ้ ขาแข็งง่ายดีพี่น้องกล้วยตัวนี้เขาเปิดดีเขากระดานเขาง่ายพี่น้อง กล้วยสาว สถานะ ผสมก็จะเลื่อนไปแล้วแต่ว่าไปล่อรุ่นเอาว่าสิผ่านบ่ผ่านนะพี่น้องเด้อราคาได้นี่น้องนิก
ห้องไว้แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นอ่าพี่น้องราคาแปดหมื่นของ
ครับผม
น้องนิกเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้นะครับนะ กล่องคอสองเส้นง่ายเออข้าวง่ายพี่น้องขาแข็งง่ายเลย สำหรับกล้วยแม่
สาวเพื่อสาวเรียกว่าไทยหน่อยผู้นี้
กล้วยแม่สาวแม่นี่นะครับ หัวโหนกหัวท้องดีขนาดเขาเปิดดี ราคาแปดหมื่นบาท ของน้องนิก กล้วยเฮาอยู่ใส่นี่น้องบัวลำพูบ่
แม่นครับ
กล้วยอยู่น้องบัวลำพูกันนะครับตัวนี้ก็เลย ขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งศูนย์หก
สามหนึ่งศูนย์หกของน้องนิกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักไปเบิ่งตัวจริงหรือเห็นในคลิปเรามักแล้วก็ลองท่องลองสอบถามต่อรองราคาเอาเลยก็ได้พี่น้องพร้อมส่งโอเคครับผม
ครับผม
เอาเบิ่งโคมแม่ลูกนะครับโคมแม่ลูกอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่ครับตัวนี้ แม่ก็สูงร้อยสามสิบอัพนะพี่น้อง สามสิบสองสามสิบสามบ่ขาดครับซ้ำตัวเมื่อกี้เลย อันนี้แม่โคมแม่ลูกลูกตัวแม่บ่ ลูกตัวแม่ลูกเก่าเจริญมาสั่นพี่น้องนะครับนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกเพิ่น
อันนี้ผมว่าห้องแปดสิบนะครับ
นะครับ
ลูกแม่ลูกโตเจริญ
เดี๋ยวพาเบิ่งลูกเพิ่น นะครับลูกคนลูกสาวคนนะครับสองเดือน เดือนกูก็จะเขาสองเดือนครับ นะครับลูก ลูกเก้าเจริญ เอกสารครบเด้อพี่น้องนะครับ หน้าตา นี่ครับลูกเก้าเจริญ
แม่ย่างดี
นางหนาทางนี้ได้เพื่อนตัวนี้พี่น้อง นะครับแม่เพิ่น แม่ลูกแรก
ก็ได้พ่อพ่อตัวนี้ขี้ พ่อตลาดก็ได้ดิ
ราคาได้ก็
แปดหมื่นแปดหมื่นห้อง
แปดหมื่นเนาะ แปดหมื่นคมนี่ครับแปดหมื่นสูงร้อย สามสิบสามแล้วพี่น้องประมาณนี้ อ่าเบอร์โทรแค่นึง เบอร์โทรแค่นึง
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งศูนย์หก
สามหนึ่งศูนย์หก
แม่นครับ
ชุดนี้แหละครับของน้องนิกนะครับทั้งโคมแม่ลูกทั้งแม่สาวอ่าผสมเรียบร้อยแล้วเด้อพี่ตัวนี้ก็เลยครับมากะลองโทรมาสอบถามมึงเอาโอเคครับผม อ่ามาเบิ่งแม่สาวอีกตัวหนึ่งพี่น้องนะครับสวยๆตัวหนึ่งเลยคุณนะ โอ้โครงสร้างเงาลำโตเงาดีเงี้ยดีพี่น้องคุณนะ
ลูกลุงเพชรครับ
ลูกลูกสาวเนาะ
ลูกสาวครับผม
ลูกสาวลุงเพชรพี่น้องโอ้คุณนะ ตาแข็ง
ผมเปิดไว้แสนสามหมื่นครับก็คุยกันต่อรองกันได้
อายุตอนนี้เพิ่นหลายปานใดพี่
อายุตอนนี้ได้สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนเนาะโอ้ตาแต้ม
ครับ ฟันน้ำนมแถวท่านได้โลนดอก
ตาแต้มแก้มจ้ำดีอ่องคอหมดไงเลยพี่น้องหมดนะโอ้ขี้งดีเพื่อนหน่อยตัวนี้ ครับ ครับอ่า นี่ครับพี่น้อง ลำตัวเงาวดีเลยพี่น้อง นะครับ สูงไรปานใดตอนนี้พี่
ตอนนี้สูงอยู่ร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบหกเนาะ
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
สามสิบหก โอ้พี่น้องขาแข้งก็ดีเลยครับกล้วยตัวนี้กำไรขาขาที่ขาเลย หางก็ดีพี่น้องเพราะว่า ถือว่าขี้ไล่เลยครับพี่น้องหางคนก็เลยจิ้มสวย น้ำตัวดีเลยคนที่หลอกเล่าได้ครับ กล้วยเฮาอยู่ใส่นี่ครับพี่
ว่าอยู่อำเภอบันดุงครับ
อำเภอบันดุงเนาะ
ครับ
ก็เลยอยากไปเบิ่งตัวจริงก็ลองโทรสอบถามก็ได้ครับเปิดราคาได้ครับตัวนี้
เปิดไว้แสนสามหมื่นครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ครับ คุยกันได้
คุยกันได้
ครับ
ถ่ายมะนาวตัดได้พี่น้อง นี่ครับ มือแผ่นหลังเพิ่น นะ แผ่นหลังกว้างๆเลยพี่น้อง ครับนมสีเต่าสวยๆเลย อ่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งทวนๆครบๆพี่น้อง พิจารณาเอาเด้อ ครับประมาณนี้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทเขาเขาเกี่ยวเด้อพี่น้องเห็นไหมครับปลายเขานะ
ครับไปเขาแก้วครับ
ปลายเขาแก้วเพิ่นกล้วยเขาแก้ว ขอเบอร์โทรเลยครับพี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
สองสองสามครับ
สองสองสาม
ครับ
คุณพี่ยังเหรอ
มันห้อยซีดบันดุงวะสิก็ได้ครับ
มาชิดบันดุงโอเคครับผมมาก็ลองโทรสอบถามมึงนะโอ้ยตัวนี้โอเคครับผมเอามาเบิ่งแม่นางอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดกำลังหาไปเลี้ยงนะครับหลังเกี่ยวของเจ้าน้ำแล้วอีกตัวหนึ่งนางน้อยตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นน่ะสูงหลายปานใดพี่เตียว
ร้อยยี่สิบบวก
ร้อยยี่สิบบวกเนาะ
จ้ะ
อ่าตามคิงเงาดีขนาดพี่น้องนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ หัวโหนกหัวท้องดีเลยขนคุณพี่น้อง ขนเหลืองหุ้ยเลยขนยาวพร้อม ปากกว้างดี ไม่ได้กินหญ้าเก่งขนาดพี่น้อง ขาแข้งเล็บก็ดีพี่น้อง นะครับเมืองไทยเพิ่น ตัวนี้อายุเท่าไหร่มันได้พี่จิ๋วตอนนี้
อายุประมาณปีห้าหกเดือนนี่แหละ
ปีห้าหกเดือนเนาะโอ้หางก็ลามเลยพี่น้องเลยเขาลงอยู่พี่น้องมัน
จ้ะ
ครับ ทำโตก็ถือว่าใส่ได้อยู่พี่น้องค่อยหน่อยตัวนี้ นะครับ หน้าตา ค่าเพิ่นไรมาไหนครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน
อ้าวพี่น้องราคาเบาๆเด้อพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันบาท
ต่อรองได้
ความทรงบ่นี่
จ้ะ
ความทรงเนาะโอ้ในเขตอุดรหนองบัวขอนแก่น
แม่นจ้ะอยู่ในเขตบ่เกินร้อยโล
บ่เกินร้อยโลส่งเลยพี่น้องเด้อสามหมื่นเท่าไรก็
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้อีก
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าของพี่ติ๋วเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเขาอยู่ไสก็
อำเภอประจักษ์จ้ะ
อำเภอประจักษ์เด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมมาก็ลองโทรสอบถามต่อรองราคากันเอา อันใดกันก็ไปส่งแน่นอน โอเคครับ อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งตัวสวยๆตัวนึงครับ
อ้าว ก็เป็นจังสันนั่นนี่ นะพี่ลามาพี่ท้องอันนี้ใหญ่
แม่ผสมเรียบร้อยแล้วแม่นี่
อ้ายท้องอันนี้นี่
โอ้คุณนะ สีงามขนาดพี่น้อง
ค่ะ
คุณนะเขา เปิดนะครับเขาเปิด
ไว้สามปี
กล้วยสามปีเนาะ
ค่ะลูกแรกนี่นี่
โอ้กล้วย
ท้องเจ็ดเดือนค่ะสร้างอุดรค่ะ
ผสมบ่ ผสมช้างอุดร
ค่ะใบหลอดครบ
ผสมช้างอุดรมาแล้ว ใบหลอดครบพี่น้อง
ค่ะท้องเจ็ดเดือนค่ะ
สูงไรมาได้ครับ สูงไรมาได้ตัวนี้
สูงร้อยสามสิบไปนี่แหละค่ะ
ร้อยสามสิบกว่านี่เนาะ
สามสิบ ค่ะ
กับหันอยากวัดกันประชัด
ตาแต้มแก้มจ้ำ
หันอยากวัด ประกันกับความสูงกันก็จังโทรมาให้วัดชัดเจนกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ท้องลูกดิ้นแล้วเจ็ดเดือน
เออเจ็ดเดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
มีอันเดี๋ยวอุลตราซาวด์เดี๋ยวยังไปตรวจไป
ตรวจในมือเลยดิ้นเห็นดิ้นกับตาเลยบ่เศร้ากับเป๊ะเลยล่ะค่ะ
โอ้แต่ว่าถ้าอยากให้อยากให้ตรวจกับประกันกันได้
อ่าประกันท้อง
อ่าโอเค
เจ็ดเดือนดิ้นแล้ว
เจ็ดเดือนกล้วยเขาจะใส่นี่ครับ
ก็อยู่หนองเมกค่ะ
น้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูงร้อยสามสิบอยู่ดอกพี่น้องร้อยสามสิบสามสามสิบสี่พอขาดดอกพี่น้องครับ
ค่ะ
แล้วเบิ่งลำพิงเพิ่นลำโตเพิ่น ความยาว ความใหญ่เพิ่นหางกระลามดีเด้อพี่น้องเลยเขาลงอยู่พุ่นน่ะ
ตาแต้มกำไรขามีเมดตาแต้มแก้มจำก็อ่องทุกน้องขาว
ครบครบพี่น้อง ขวัญก็ดี
ปากคาบแก้ว
นะครับ ใส่ใบเบิ่งใบเพิ่นเนี่ย
ค่ะเบิ่งเลยค่ะเบิ่งเลย
พี่น้องผู้ใดกำลังมองหาอ่าแม่ผสมสร้าง
ค่ะ สร้างอุดรเจ็ดเดือนค่ะ
ไปไว้พัฒนาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับใบผสมเพิ่น
เจ็ดเดือน
เรียบร้อยมีเอกสารครบเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ราคาหลายปานใดครับตัวนี้
หกสิบสองค่ะเปิดไว้
อ้าวพี่น้องราคาหกหมื่นสอง <laughs> ท้องเจ็ดเดือนเราสร้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ ราคาพอฟังเนี่ยแหละครับ
ข้าวข้าวใหญ่
นี่ครับ
กำไรขามีสี่ขา
ครับ ขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
สี่สามสามห้า
สี่สามสามห้าคุณพี่ยังเหรอ
ดาค่ะน้องเมก
พี่ดาน้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อมักแม่สาวทองแรกนะครับ
ค่ะ
แม่ก็สูงร้อยสามสิบสามสามสิบสี่ท้องสร้างอุดรประมาณเจ็ดเดือนนะครับความสูงก็วัดประกันกันเอาโทรสอบถาม
ค่ะ
เอาพี่น้องประกันทองประกันนั้นก็
จะเอาไปกินน่องแล้วค่ะอีกสองสามเดือนกินน่องแล้ว
ตกลงกันเอาน้ำเจ้าของกล้วยเด้อพี่น้องเด้อมักแบบใดก็ลองโทรสอบถามเบิ่งพูดคุยเบิ่งเอาส่งให้ฟรีร้อยโล
จ้า
ประมาณนี้โอเคครับผม นี่ก็อีกตัวหนึงนะครับ
แม่สาวค่ะ
อันนี้ก็แม่สาวของพี่เพิ่น
ลูกยังเอาไปไงไม่ทอดลูกยังนี่ ลูกยัง ลูกเบิ่มพันล้าน
อันนี้เป็น เบิ่มพันล้านนะพี่น้องสายเบิ่มพันล้านนะครับตัวนี้เพิ่นว่าลูกเบิ่มพันล้านนะครับ
ค่ะ มันได้ ได้จักปีแล้วนี่
กล้วยอายุอะไรมาเนี่ยครับนี่
มันมันสิว่าสิเข้าสองปีแล้วค่ะ
ปี เนาะประมาณนี้เนาะประมาณสิบแปดสิบเก้าเดือนนี่เนาะประมาณนี้เนาะกล้วยนะ
ค่ะ ค่ะแมน
นี่ครับพี่น้อง
เออ
ลำชิ่งก็ดีอยู่เด้อกล้วยตัวนี้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาลำกิ้งดีนะดี
อ้วนดีขนาดหน้าดีขนาดพี่น้อง ครับ ไปไปต่อไปพัฒนาต่ออยู่พี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำหัวโหนกหมอท้องเลยพี่น้องนี่ครับขาแข็งดีเลย
เปิดไว้เท่าไหร่
คนนะอ่องข้อสองเส้นขาบางงี้เลยพี่น้องคนนะ นะครับ กล้วยหัวจะเป็นเชือกครับมันอาจจะบนิ่งเลยพี่น้องนะ นะครับมันอาจจะดินเนี่ยนะครับหางคนนะกลุ่มหางบางงี้เลยพี่น้องเอาหาง ดากบางงี้เลย นะครับ หลายบันไดราคาเพิ่นพี่
เปิดไว้ห้าสิบเก้าค่ะต่อรองได้
อ้าวห้าหมื่นเก้าพี่น้อง
ค่ะ
ตัวนี้ก็เลยแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ลูกเบิ่มพันล้าน เอกสารน่าจะบ่มีดอกเนาะเอกสารนะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าเบื้องต้นเบื้องตัวเอาพี่น้องนะตัวนี้
เบื้องตัวเบื้องตัวเอาหนังหนาสายใหญ่บักพร้าวใหญ่
ครับ นะครับ เบื้องหลังเบื้องแผ่นหลังเบื้องแค่หลังเพิ่น
ค่ะตาแต้มแจ้มจ้ำหัวหมอท่อง
เบื้องหน้าเพิ่น ขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
สี่สามสามห้า
สี่สามสามห้า
พี่ดาหนองเม็กค่ะ
พี่ดาน้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้มากระโทษสอบถาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
แบบมีทองแล้วหรือแบบแม่สาวก็มี
ค่ะ
โอเคครับผม
มีทุกไส้ทุกรุ่น
เอามาเบิ่งแม่สาวกับแม่หนึ่งพี่น้องอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้อายุพันหลายมาได้พี่
ปีปลายจ้ะ
ปีปลายเนาะปีกว่าๆพี่น้องสูงหลายมาได้ตอนนี้
จ้ะ บ่ได้วัดเด้อ
ก็สิร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่เนาะประมาณนี้ที่
จังวะ
ที่บืนสามสิบนี่แหละพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ อ่าปีปลายนะครับหน้าตากะตาแต้มแก้มจ้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถุงเท้าขาวเลย อ่องข้อย่างดีเลยพี่น้องนะครับ นะครับลำตัวยาว นี่ก็แม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ เอาแบบผู้ใดมองหาอ่าสายพัฒนากลางๆกับประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ครับ ลำแข้งลำขาลำชิ่งเพิ่น นางนาซายเงี้ครับกล้วยตัวนี้ ถือว่าพัฒนามาแล้วล่ะครับ ขายไปในค่าเพิ่นครับพี่
สี่หมื่นหกจ้ะ
สี่หมื่นหกพันบาทอ๋อพี่น้องกับบ่บ่ถือว่าแห้งนะพี่น้องราคากับพ่อฟังครับ เอาไปต่อยอดไปพัฒนาได้อีกเดี๋ยวมันจะได้หอดผสมมันก็น่าจะร้อยร้อยสามสิบขึ้นอยู่ดอกพี่น้องร้อยสามสิบกว่าอยู่นะครับ นะครับกล้วยเขาอยู่ไสนี่
อยู่ไอ้สะไคร้จ้ะ
อยู่สาไข่เนาะ พี่น้องกล้วยอยู่อุดรเฮานี่แหละพี่น้องผู้ใดมาก็ลองโทรสอบถามเบิ่งขอเบอร์โทรนะพี่
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ดนะครับของอ่าของพี่น้วยนะครับเด้อกล้วยตัวนี้นะครับผู้ใดมักหอยน้วยละ ก็มักลองโทรสอบถามเพิ่นเบิ่ง ส่งได้คือเอาร้อยโลพี่น้องมา แบบไรคุยกันเอาตกลงกันเอาประกันกันเอาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็มาพามาเบิ่งกล้วยแม่สาวอีกตัวนึง ราคาดีๆเลยโอเคครับผม อ่ะ แม่ลูกบ่นี่
บ่ครับแยกกับน้องกัน
แยกแยกกับน้อง
แม่น
มาเบิ่งแยกกับน้องพี่น้องว้าตัวนี้ความงามไหมความสูงความใหญ่ไหมคุณนะ แยกเพิ่นเอาแยกเพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง แยกเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสามเจ็ดบวกอยู่หรอก
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะโอ้พี่น้องคุณนะ ลำโตดีเลยพี่น้องตัวนี้ป้าสายพัฒนาว่าอายุกี่ปีครับนี่
ไว้สองปี
สองปี
แม่น
พี่น้องสองปีเด้อครับคุณนะ โอ้โตตนดีเลยด้วยตัวนี้พี่น้องคุณนะ หนาใหญ่ อ่างเลิกพี่น้องเง้าคุณนะหางพุ่มหาง สวยเลยพี่น้องคุณนะ พุ่งหลังเพิ่น เขาเปิดดีขนาด คุณหัวกระบาลหัวกระใหญ่พี่น้องกระโหลกกระใหญ่ นะครับตาแต้มแจ่มจ้ำคุณนะ ส่วนสองทางก็มีฝาคาบแก้วบักใหญ่เลยพี่น้องคุณ โอ้ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
คุณนะพี่น้องความใหญ่ผมถอยมาเห็นว่าพี่น้องทำตัวเจ้าของกล้วยเลยพี่น้องคุณนะ ทำตัวผีเพิ่นเลย ตัวนี้ อายุสองปีเนาะ
ครับสองปี
พร้อมผสมแม่นบ่ผสมไป
พร้อมผสมเลยครับอยากได้ผสมเอา
พร้อมผสมเลยพี่น้องบ่ท่านผสมเลยสถานะท้องว่างนะครับผู้ใดมักสายพัฒนา ที่หาพอดังๆใส่ได้เลยพี่น้องตัวนี้หลายปานใดครับพาคนผิด
เก้าห้า
เก้าหมื่นห้าเอ้าพี่น้องราคาบ่แห้งเลยครับ เก้าหมื่นห้านะครับต่อรองได้บ่นี่
ได้ได้ครับเลย
ราคานี่ก็ยังต่อได้เด้อพี่น้องว้าสูงร้อยสามสิบเจ็ด เก้าหมื่นห้ามันคาแข็งเลยพี่น้องคน มันมันเป็นสายอะไรครับตัวนี้
เป็นสายพวก เอ้ยมันซื้อเขามานะมัน
โอ้สายพัฒนามาแล้วเนาะ
ครับสายพัฒนาของเขาเหรอ
พี่น้องนะครับโอ้หันเจียสิได้ผสมแล้วจะมีลูกสิบ่ร้อยสี่สิบปุ่นพี่น้องนะครับโอ้ยตัวนี้เนาะ สวยเลยขอขอโทษนะพี่
ศูนย์แปดสามหกเจ็ด
ศูนย์แปดสามหกเจ็ด
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์นะครับคุณ
ภาษาคอนกุดจับ
พ่อสาคอนกูจับด้วยพี่น้อง มาเบิ่งอีกตัวน้อยบ่นี่ ตัวน้อยเพิ่นเพิ่นเอามาสองตัวนะครับ ตัวน้อยก็สวยครับตัวนี้
สามตัวนะครับตัวนั้นก็แม่น
โอ้นะตัวนี้ก็สวย อ้าวตัวนี้
คู่นี้เปิดไว้ละละหาหมื่นหา
อ้าวพี่น้องตัวนี้หาเมื่อหาสูงร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกบ่ขาดดอกพี่น้องร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องความสูงเพิ่น นี่ครับ ตาเต็มดีเลย นี่ครับลำแข้งลำคาดี มึงถ่ายเพิ่น โอ้ถ่ายบ่ไงเลยพี่น้องดูนะ หางก็สวย หาหมื่นหายังตัวร่องได้อีกเด้อพี่น้องราคานี่
ต่อได้ครับต่อได้
ของพี่สาคร นี่ครับ เบอร์โทรเช่นนึงพี่
ศูนย์แปดสามหกเจ็ด
ศูนย์แปดสามหกเจ็ด
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์นะครับคุณพี่สาครตัวนี้ก็หาเหมือนหากันเนาะ
แมนครับแมน
ชุดนี้หาเหมือนหากันตัวนี้ก็
ราคาเดียวกัน
อ่า
คู่นี้สิบเอ็ด
ตัวนี้ก็พอใช้ได้ครับหน้าตาหัวโหนกหมอท้องกันครับนะครับ อายุซ้ำๆกันเลยความสูงกันไล่เลี่ยกันพี่น้องนะครับหน้าตาเพิ่น
หน้าตางาม
นะครับหน้าตาเพิ่น อ่าสองตัว ยกคู่ก็ได้เด้อพี่น้องมักแบบใดก็ลองโทรหาพี่เพิ่น กล้วยเฮาอยู่ไสก่อนเหรอ
อยู่กุดจับครับ
กูจับกูจับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเลยครับ โทรหาเพื่อนเราไปเบิ่งตัวจริงอยู่คอกเพื่อนก็ได้ครับ ครับ โอเคครับผมมากกับต่อรองกันเอานี่ครับตัวนี้นำเสนอเลยผมว่ามันสายพัฒนางามๆเลยอีกตัวนึงเลยพี่น้องนะครับ โอเคครับผม
ครับผม
ห้าสิบห้า
เอาเบิ่งเมียสาว
จ้าแม่สาว
ผสมแล้วพี่น้อง
สมแล้วสร้างอุดรจ้าสร้างอุดรท้องแล้วจ้า
สถานะท้องมาท่านย้ายว่า ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น สายบ้านๆนะครับดำปึ๊ดเลยพี่น้องตัวนี้
สายบ้านบ้าน
อัตลักษณ์เพิ่นก็ออกจางๆเนาะ
จ้า
แต่ว่าก็บ่ชัดเจนแต่ว่าก็ลำตัวบ่ต้องห่วงพี่น้องพุ่นนะ ผมว่าเป็นสายเพชรอุดรหนาตึกเลย
จ้า
เออเออผ้าบอกงี้พี่น้องนะครับเขาก็สวย หลายปานใดก็แม่ราคาเพิ่น
ห้าสิบห้าจ้า
หามันหาผสมตัวใดไว้นี่
สร้างอุดรจ้า
สร้างอุดรได้จักเดือนละ
เขาก็ผสม
โอ้ผสมรอบพันรอบ
จ้าก็เจ้าเลี้ยงอยู่ สามตัวเขาเจ้านั่น
ผสมรอบพันรอบบ่ รอบพันรอบบ่
ฮะ
ผสมรอบพันรอบบ่
จ้าจ้า
โอ้ ผสมวันที่เท่าไหร่นี่ยาย
จ้าเขาก็ผสมจ้าเขาก็ผสม
โอ้ก็ผสมเนาะ
จ้า
โอ้ก็ผสมมามาสั่นพี่น้องนะครับตัวนี้ สูงกับประมาณร้อยสามสิบสี่สามสิบห้าได้ครับนะครับ
แม่นจ้ะ
อ่าบ่ขาดดอกร้อยสามสิบสี่สามสิบห้านะครับ
อ้วนเลี้ยงง่าย
ปวดหาว่าคุยเถอะพี่น้อง ห้าสิบห้าขอเบอร์โทรนะยาย เบอร์โทรยายเบอร์ไหน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
หนึ่งหนึ่งห้าสาม
หนึ่งหนึ่งห้าสามคุณแม่ยังเหรอ
แม่ใบจ้ะ
แม่ใบเด้อมากะต้องโทรมาสอบถาม
จ้า แม่ใบจ้า
น่าสนใจครับกล้วยแม่นี่
จ้า
ตัวใหญ่เลยผสมสร้างอุดรไว้
จ้า
ใบเอกสารไม่ยืนวะใบผสม
บ่บ่มีแต่แต่ว่าลูกลูกบักสร้างอุดรลูกมันน่ะ
โอ้เป็นเป็นเป็น
ลูกโตโตเถิกน่ะโตเถิกน่ะ
เป็นผสมอ่าสายสร้างอุดรเอ่อลูกชายสร้างอุดรเด้อพี่น้องบ่แม่น
จ้า จ้า จ้าลูกชายสร้างอุดรจ้ะ
โตสร้างอุดรเด้อเป็นลูกชายของสร้างอุดรผสมไว้นะครับในท้องเป็นคอคุ้มฝูง อ่าสิบห้าต่อรองเลย
จ้า
โอเคครับผม เอามาเบิ่งโคมมันบ้านพี่น้องนะครับ ครับ ตัวนี้ลูกตัวผู้ครับ
จ้าลูกตัวผู้จ้ะ
โคมนี่ไรมันเลย
เปิดไว้ห้าสิบสองจ้ะ
ห้าสิบสองพี่น้องนะครับมา
ต่อรองได้จ้ะ
มาเบิ่งโคมมันบ้านครับ เขาบกพวงเลย ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกเพิ่นสิบ่ได้ แปดเก้าเดือนแล้วบ่จ้ะ
แปดเก้าเดือนแล้วเนาะนี่ครับ มาเบิ่งโคมมันบ้านพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาสายมันบ้านโคมแม่ลูกราคาเบาๆ นี่ครับแม่ลูกที่เท่าไรนี่ฮะ
ลูกไอ้เพิ่นลูกแรกบ่
ลูกแรกบ่
จ้ะในท้องอ่า ในท้องเพิ่นน่ะปล่อยควายคุ้มฝูงแม่จ้ะบ่บ่ฮู้ว่าท้อง
โอ้บ่ เพิ่นท้องบ่เพิ่นท้องแล้วบ่ตอนนี้
บ่ได้บ่ได้ตรวจเบิ่งค่ะ
โอ้ ก็ คิดว่า คิดว่าผสมแล้วเนาะคิดว่ามีท้องเนาะก็ไปรุ่นเอาอีกเทื่อนึงพี่น้องนะครับ
จ้า
อ่าราคาได้ก็พี่
ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองเด้อพี่น้องเด้อโคมแม่ลูกนะครับแม่ก็สูงร้อยประมาณร้อยเกือบร้อยสามสิบเลยพี่น้อง
จ้ะ
ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์เก้าศูนย์แปดกล้วยเฮาอยู่ไสนี่ โนนสะอาดอุดรเด้อพี่น้องเด้อนะครับโคมนี่ มาโคมนี่สองอีกตัวหนึงนะครับโคมนี่ เจ้าเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อโคมนี่ลูกตัวแม่บอก ลูกแม่ โอ้โคมนี่งามนี่ครับพี่น้องโคมนี่ ครับนาเลี้ยงเลยนะครับ ลำตัวยาวๆเลยสูงประมาณร้อยสามสิบปีเนาะ ประมาณนี้ร้อยสามสิบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
บอกเบอร์เพิ่นผิด
ของลูกเพิ่น
บอกเบอร์เพิ่นผิด
ลูกเพิ่นก็อ่องข้อ ชัดเจนเลยถุงเท้าขาวพร้อม นะครับแม่เพิ่น
อัตลักษณ์ดีครับ
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับยังสดยังสด
ยังสดอยู่พี่น้องนะครับ
เหมาะแก่การพัฒนา
รายบันไดราคาเพิ่นพี่
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
อ่าพี่น้องราคาเจ็ดหมื่นห้าด้วยตัวนี้
ครับ
นะครับ แม่เพิ่น ตัวนี้แม่สดเลยพี่น้อง
อืม หางงามครับ
เบอร์โทรอีกเช่นหนึ่งพี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
ศูนย์หนึ่งเก้าสี่
ศูนย์หนึ่งเก้าสี่คุณพี่ยังฮะ
นู่น
พี่นุ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับโคมนี่ละสองโคมนี่มักโคมไหนก็ลองต่อรองคนเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
โอเคครับผม เอาโคมใหญ่ๆโคมหนึ่งพี่น้องนะครับโคมแม่ลูกคนบ้านแต่ว่าก็พัฒนาแล้วพี่น้องสูงร้อยสามสิบสองสามสิบสามนี่แหละครับลูกตัวแม่สวยๆเลย นะครับลูกตัวแม่พี่น้อง ลูกเพิ่นก็อยู่ประมาณห้าเดือนสี่เดือนสี่เดือนแม่นบ่
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วบ่อ๋อประมาณเจ็ดเดือนแล้วพอๆแล้วว่าหกเจ็ดเดือนนี่ครับ
อือ
แม่มันท้องไปนี่
แม่หกกระเสื่อง
ซึ่ง
อือ
ซึ่งตัวใดไว้
เสื่องโตพ่อพันธุ์น้ำบานนี่ล่ะ
ซึ่งโอ้ผสมพอคุ้มฝูงนะพี่น้อง นะครับ อัตลักษณ์ก็ดีเด้อลูกเพิ่นนะครับทรงลูกงามอยู่เด้อล่ะพี่น้องนะครับพ่อแม่นี่ขายไปไหนค่าเพิ่นน่ะ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดหมื่นเก้า ต่อรองเลยบ่
ได้
ต่อรองเลยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดหมื่นเก้าคมมันบานคมนี่ครับสวยๆนะครับ มาก็ลองโทรมาสอบถามกับคุณพ่อเบิ่งขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
ศูนย์เก้าศูนย์สาม
ศูนย์เก้าศูนย์สามคุณพ่อยังเหรอ
ครับ พ่อปู
พ่อปู่เด้อพี่น้องเด้อมาก็ลองโทรมาสอบถามบริการรับส่งคือ
ครับ
โอเคครับผมมาก็ลองโทรมาเอาพี่น้องต่อรองกันเอามากราคาใด โอเคครับผม พี่น้องพี่น้องนะครับเบิ้งเบิ้งของถือพี่น้องตัวละหมื่นห้า โอ้ยเถิกหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากเอาไปจอมเลี้ยงขุน อ่าเป็นข้วยเนื้อนะครับพี่น้องเด้อก็กำลังมองหาอยู่ก็ วันนี้มีคู่หนึงมานำเสนอพี่น้อง สองตัวนี่สามหมื่น อืมตัวร่องเลยบ่นี่ ต่ออะไรคือเอาเด้อพี่น้องสองตัวนี่ต่ออะไรอีกเพื่อก็อยู่ประมาณ เจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนเนี่ยพี่น้องบ่หลายดอกครับประมาณนี้ตอนมันขาน้ำเลี้ยงมันจอยเนี่ยออกจากแม่นะครับคู่นี่ สามหมื่นบาทเป็นยังต่ออะไรอยู่เด้อพี่น้องเด้อคู่นี่นะครับ ขอขอโทษนะพี่ ศูนย์เก้าหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดศูนย์หกคุณพี่อย่างไง พี่ตรงนะพี่น้องเด้อมากัดโทรให้เพิ่นไปส่งได้กล้วยเขาอยู่ไสนี่ อำเภอเมืองนี่เนาะอุดรเฮานี่ล่ะโอ้พี่น้องสายคุณเด้อมาหากล้วยน้อยไปคุณกันนี่ล่ะแบบนี้ล่ะพี่น้องอันมักไปคุณนะ โอเคครับผมปีท้ายก็ได้ โอ้แม่นางงามๆอีกตัวนึงพี่น้องนะครับสวยๆเลย หัวโหนกดีขนาดดูนะพี่น้อง อัตลักษณ์ชัดเจนเลยคนสีหลอกล่อหุ่นเนี่ย
ลูกเพชรลำพูใบหลอดครบ
อ๋อ
ไว้สิบห้าเดือน
ลูก ลูกสาวเพชรลำพู
มีใบมีเอกสารครบ
เอกสารครบด้วยพี่น้องตัวนี้โอ้ลูกสาวเพชรลำพูท่านพี่น้อง
ใบพร้อมเลย
นี่หน้าเพิ่น มึงความยาวเพิ่นพี่น้องนี่ครับ นี่ลูกสาวเพชรลำพูท่านพี่แล้วว่าตัวนี้ โอ้สวย นี่ ครับลูกสาวเพชรลำพู อายุเท่าไหร่ก็พี่ตอนนี้ สิบห้าเดือน สิบห้าสิบหกเดือนเนาะ โอ้สิบห้าสิบหกเดือนเลยพี่แล้วว่าขาแข็งดีเลยพี่น้อง ค่าเป็นไรเป็นไรพี่
เปิดไปหกหมื่นห้าพัน
อ้าวหกหมื่นห้าพัน ลูกสาวเพชรลำพูพี่น้องราคาดีเลย คนหางก็ถือว่าใส่ได้อยู่ด้วยพี่น้องเลยเข้าลงอยู่ ท้ายก็ดี นะครับ ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดหาหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ศูนย์หาเก้าสี่
ศูนย์ห้าเก้าสี่
ครับ
คุณพี่ยังก่อนเหรอ
หนุ่มครับ
พี่หนุ่มเด้อมากะโทรมาสอบถามลูกสาวเพชรลำพูโอเคครับผม อ่ะครับสำหรับวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วพี่น้องทายพี่น้องเบิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียง วันนี้ก็เป็นอ่าเช้าวันอาทิตย์นะครับที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเบิ่งราคาควายเช็คราคาควายให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรเบิ่งว่าราคามันอยู่ประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้องอาทิตย์นี้ โอเคครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็ อย่าลืมสายกระดิ่งก็มาคลิกด้วยพี่น้องเด้อสนับสนุนกันไปเพื่อเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ละอ่าก็ เสียที่ใช้มื้อนี้ก็เป็นเสียของกล้วยนาคาเฟ่พี่น้องงามๆอ่าเสียวิทย์เพิ่นส่งมาให้ใส่ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผู้ใดอยากได้เสียแบบนี้ก็อยู่ในเพจกล้วยนาคาเฟ่เด้อพี่น้องเด้อก็เข้าไปเบิ่งได้เข้าไปสั่งซื้อได้ตัวละสองร้อยห้าสิบแขนยาวสามร้อยนะพี่น้องโอเคครับผมเข้ามาเบิ่งแล้วมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้อาทิตย์หน้าเราจะมาเบิ่งใหม่ สวัสดีครับ